โอเคครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jettermanz นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม skin ลูกรักของผมนะครับ ซึ่ง skin นี้มีชื่อว่า RoV Oscillator Liliana นะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะหมดไปกี่คูปอง
Okay.
เมื่อเข้ามาในหน้ากิจกรรมนะครับ มันจะมีปุ่มให้ทีมช่วยเหลืออยู่ขวาล่างนะครับ เราสามารถกดมาได้ครับ ซึ่งผมมีเยน่าอยู่ตัวเดียวนะครับ จะเลือกเอาของออกอันหนึง เอาเอฟเฟกต์วิ่ง 30 วันออกแล้วกันนะครับ กดยืนยันไปเลย ครั้งที่ 1 นะครับ ไป ขอให้ไม่เหมากระดานนะครับ ครั้งที่ 1 ก็เกลียวแล้ว รอบที่ 2 นะครับ ลูกแก้ว รอบที่ 3โอ้โห รอบที่ 4 นะครับ อย่าเหมาก็พอนะครับ ยังไงก็ได้ รอบที่ 4 นะครับ รอบที่ 5 รอบที่ 6 ครับ มา รอบที่ 7 ต้องได้แล้วแหละ อย่างนะครับ รอบที่ 8 รอบที่ 9 รอบที่ 10 นะครับ เฮ้ย อย่าเหมา โอ้ถามจริง รอบที่ 11 นะครับ รอบที่ 12 เรียบร้อยครับ เหมากระดานนะครับ รอบสุดท้าย <laughs> เย้ มันดีใจไหมเนี่ย ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะครับ รับในกล่องจดหมายกันเลย ก็รับทั้งหมดไปเลยนะครับ
Okay.
ลูกรัก ในกรอบโปรไฟล์ได้นะครับ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ และค่าเสียหายที่ผมเสียไปนะครับ ก็คือ 2,583 คูปองนะครับ ซึ่งก็คือเหมากระดานเลยนะครับ แต่นี่คือเพราะผมมีตัวช่วยนะครับ ทำให้ราคามันอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มีตัวช่วยก็อาจจะบวกขึ้นไปอีกนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หมดกันไปเท่าไหร่สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.